Taking me so damn long, it's fading from belief. I need to slow this down, it's burning from beneath. Come break this line before tomorrow dies. Holding on for what it's worth, my life. I know it's time, I'll make it up the vine. Find my way to giants in the sky. Tonight it comes to life.
ลมจำเป็นอีกแล้ว กูละเศร้า
ไม่น่าปรับภาพเกือบจบเลย น่าจะกัน
เฮ้ยอารัมครับอารัมอยู่ป่าหน้านะ เออว่าวเป็นหนึ่งสเต็ปครับโอ้โห ไม่อยากเสียเลือดเยอะ ไม่อารัมเจ็บมาก
ไก่
เอาลงก่อนได้เปรียบนะครับตามสเต็ป
ข้าว ข้าวอะไร
ให้ใจเย็นๆเฮ้ยกันเอาก่อนกัน งัดได้นะกันป้อมได้ นี่ไงงัดสองไป โอ้โหสวยเกินแบบนี้
ป้อมตี
โอ้โหสวยเกินนะครับ
ทำไมกูโดนป้อมตีวะ
ไปครับตามล่าเลนกลาง ต้นเกมยังไหวนะต้นเกมยังไหวอยู่นะ แต่
ไหวไหว
เลทเกมนี่กูบอกรับประกัน เร็วเร็วเร็วรีบๆโตครับ จะได้แบกได้ เฮ้ยมังกรเพื่อนมังกร ได้อยู่นะได้อยู่นะ สวยเฮ้ยฟินิกเฮ้ยออกฟ้าได้นะเพื่อนฟ้ามันเกิดฟ้ามันเกิด
แล้วที่ผม ไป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 
นี่ไงครึ่งหลอดโอ้โห สวยสวย
ได้ไหมดิ ได้กู
เอาฟ้าป่ะเพื่อน ตีเลยตีเลย ตีเลยตีเลย เออโอเคโอเคโอเคไม่เอาละไม่เอาละ ถ้าเมดมาน่ะตะกี้นะน่าจะได้อยู่ แต่มันเป็นยัง โอ้ยดูเดซัน
เอาย้อนในฟ้า
การกูไปบนนะ เฮ้ยเบาดีกว่าไปลุมดีกว่า
หยิบ
เฮ้ยเบาขึ้นบนละเปลี่ยนใจ ไปงัดไปเฮ้ยถมครับถมล่างครับ ยังไงเพื่อนจังหวะนี้เอาเป้า เฮ้ยมหาเทพย้อนอยู่คนเดียว มหาเทพย้อนอยู่คนเดียว โอ้โห ไป เอาได้เฉยได้เฉย ออกโลดีกว่า โอ้โหเลนบนโดนสัตว์ย้ำ ย้ำเลน
กำ
ไปบนก่อนไปบนก่อน แตกก็วะบ่แตกวะ ปิดได้นะเพื่อน โอ้ว้าวโอ้เกินว้าว
อารามกับใจ
งัดเวาไปหนึ่งสเต็ปครับโชว์โง่ไปดิครับ เพื่อนมาเอานี้ได้นะเพื่อน มาหน่อยเพื่อนมังกรเล็กอะ ไม่เอาจริงดิ เอาก็ได้วะ เอาก็ได้วะ ฟินิกมาครับฟินิกมา ฟินิกมาเฮ้ย ฟินิกมาเฮ้ย ฟินิกมาเฮ้ยเอาเฮ้ยตายนะเฮ้ย ตายนะเฮ้ย ออกครับ ปลามันตายนะปลามันตาย
ผมกูเอาเรื่อง
โอ้โหเฮ้ยครึ่งหลอดไปดิ กูเล่นเจ็บครับผม นี่ไงนี่ไงโอ้โหเต็มเฮ้ยโดนลาดช็อต
มาเล่นกู
เอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบแตกครับไอ้ริโป้ตีแล้วนะซ้ำได้
กูได้
ออกมูลาดีกว่าฮะไอออกไอ้ โบเคน ตรงกลาง คลิปเข้าแล้ว ตีมันตีมัน กูไปลุมมึงอัน แพกดัน โอ้อีกนาทีเดียวครับดาร์กจะเกิด
แม่งเบอร์ใส่กูเลย
เอ้า
เล่นไลออนกูแตก
เฮ้ยได้อยู่เล่นล่างครับเฮ้ยคารี่อยู่กลางสองนะครับ เล่นบนเพื่อนเล่นบน เอาไม่ตีป้อมมาเพื่อนเอา ย้อนอยู่ล่างเด้อ
รอดว่ะ
เนี่ยอย่างเนี้ยกูแย่งกูเนี่ย ได้ก็วะ ในตูเลนเจ็บจัดเจ็บจัดฟิกเกอร์ครับ
<laughs> เอาไอโอกู
ยังไงครับยังไง แตก1-1ครับชนะ โหริโป้เปิดไปโอกูยับเลย ถ่ายซะมึงเอาดาร์กเพื่อนเอาดาร์ก เฮ้ยไปโอดาร์กเพื่อน
กินนกอยู่
ดาร์กฮัลโหลเพื่อน สวย ยิงไปยิงไป ไปปล่อยเดี๋ยวดีปล่อยบนหรือปล่อยลุมกันปล่อยลุมดีกว่านะ
น่า
ปล่อยล่างดีกว่าเนาะไปล่าง
แต่
ให้จะได้เอามังกรต่อ นี่นะครับเราต้องปล่อยล่างเนาะเพื่อเราจะได้เล่นมังกรได้นะครับ เรายังไม่ต้องเคลียร์ creep ล่างนะครับอันนี้เป็นสูตรนะให้ creep มันชนกัน2 wave นะเราจะได้2 wave เข้าป้อม นี่ครับพร้อมนะ โอ้จับนี้สวยเกิน โอ้ยเบ้าครับ ได้ตัวเดียวก็ยังดีครับ เห็นไหมครับเราจะได้ wave ล่างมาใกล้ๆกันพอดีนะครับ เอาเบิร์ดไปดี
ก็มาจะนี่เลย
wave ล่างจะมาเห็นไหมครับเห็นไหมครับ2 wave นะครับ wave แรกคืออยู่กับมังกรนะครับแล้ว wave 2ตามหลังมา เราจะได้ขึ้นบ้านง่ายนะครับ นี่เราเข้าไปโซนได้เนาะ เข้าไปยอมตายได้เลยครับให้เพื่อนขึ้นมาแหลก
จะได้ไปช่วยอยู่แล้ว
อันนี้แล้ว ก็คือว่าเป็นการตายโง่ไปนะครับแล้วก็เราจะได้บนด้วยนะครับ ที่จริงไม่ต้องทำก็ได้นะครับแต่ผมทำ
เพื่อความสนุกครับผม
<laughs> เพื่อความสนุกครับ ที่จริงไม่ต้องทำนะครับเรามี carry 2ตัวนะครับเราขึ้นบ้านง่ายนะครับแต่ว่าผมโง่เองครับนี่คืออยากฆ่าครับ ผมไม่ได้ออกแท้งเลยนะครับผมออกแต่ damage บนนะเพื่อนบน บนนะครับบนนะครับ มังกรได้นะครับมังกรได้นะเพื่อน เฮ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้โหไปโยนกันชิบหายแล้วชิบหายแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว
รอดไกลกูรอด
เฮ้ยเล่นกันเกม
เอ้า
เฮ้ยไม่เป็นไร โอ้โหช็อตนี้หิวจัดสลัดบอก ได้เปล่าได้เปล่าเพื่อนเมื่อกี้ carry ไปตายก่อนครับ carry jungle ครับ
ชิบหลุมเขา
คลิปล่างไปแล้ว เลยเกมเราจะสู้ยากหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นดีๆก็สู้ได้นะครับ
บ่ถึงนะถ้าถึงนี่ตายแล้ว
ต่อดากว่ะเอาดากว่ะเฮ้ยฟินิกเอาดากเจ็บเจ็บเจ็บ ฟินิกเจ็บเจ็บจัด
ตัวตายวะ
เฮ้ยฟินิกกิ้งไปแล้วครับยังไง ตามล่าตามล่า นี่คือการตามล่า jungle ฝั่งเฮ้ยอย่าให้มันปล่อยมังกรนะ สวยโอ้โหได้ละหนึ่งตัว
สายไปโอ้
ได้อยู่ครับได้อยู่
กินนิ่มบอกเลย
เราจะขึ้นตรงนี้ครับเพื่อที่จะ ให้ฝั่งตรงข้ามมัน มากวนกับเรานะครับคลิปกลางจะได้แตะป้อมนะครับ นี่ครับเป็นไงครับสูตรผมครับเห็นไหมคลิปกลางแตะป้อมแล้ว
ผมอยากแค่ตีป้อมมึงเหรอ
โปสวนแล้วเพื่อนอันตีหน่อยเพื่อน
แล้วตอนมันตอนตันไปไกล
ฟ้าได้นะฟ้าได้นะไวโอ ตอนนี้ยังสู้ยากนะ เพราะว่า late game มันเป็นอารัมด้วยนะครับผมจะเข้าไปล้วงยากๆหน่อย ตอนนี้มันอยู่ล่าง3นะเพื่อนเล่นตรงไหนก็ได้ สวยครับได้ลิโป้ไปแล้วครับ เราจะออกกันเวทนะครับ โอเคได้แล้วโอ้โห สวยครับโอ้โห จบได้แล้ว น่าจะขึ้นบ้านได้เลยนะครับ เรียบร้อย โอ้โห
คนหิว
ลมจำเป็นครับ ลมจำเป็น ยังไม่ได้เล่นตำแหน่ง damage เลยนะครับ โอ้โห MVP ครับเกินโหดเกินอะครับ คอน34ดาวนะครับเอาลองเอาไปใช้ได้นะครับ Riktor มัน roam ได้อยู่แล้วเนาะ ก็เคยเห็นกันทั่วๆไปนะครับ ไอเทมก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ผมออก damage เพราะเกมนำนะครับ
ได้รับเหรียญพ่อแต่
นี่ครับ damage ครับ 19% เยอะเยอะกว่า mage แล้วก็เยอะกว่า offlane ด้วยนะครับ นี่ครับสกอร์ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับ
Finish on your head.